อำเภอท่าม่วงร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ปลูกต้นไม้ ทำความสะอาดเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 วันที่ 6 มิถุนายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลาอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง ตำบลทุ่งทอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายนพดลสุกิจปราณีนิต นายอำเภอท่าม่วง เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ปลูกต้นไม้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 พร้อมด้วยนายกอบกิจ สบายยิ่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง นางสาวนุจรินทร์ วงศ์วิไล ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง นายพีรพันธ์วีรสุนทร กำนันตำบลทุ่งทอง หัวหน้าส่วนราชการผู้ใหญ่บ้านตำรวจ สถานีตำรวจภูธรหนองขาว สถานีตำรวจภูธรท่าม่วง ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น เจ้าหน้าที่อบต. อสม.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดกลางทองราชบูรณะ และประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมกว่า 200 คน ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และเพิ่มพื้นที่สีเขียว ปลูกฝังจิตสำนึก ด้านจิตอาสา และความสามัคคีในสังคม ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและลดภาวะโลกร้อน จากนั้นร่วมกันทำความสะอาด เก็บขยะมูลฝอยบริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง ถนนสาธารณะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
นะคะของคุณ
นะครับ
ค่ะแล้วก็อชนะคะอาสาสมัครชุมชนนะคะของทางสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะค่ะก็ขอขอบคุณ
อบตด้วยเป็นงานที่นั่งอยู่นะครับ
ที่ทางด้านหลังที่ นะคะที่มีบัวนะคะแล้วก็มีต้นไม้นะคะน้องอายุ15ก็ปลูกต้นไม้นะคะ นี่เลย คุณคะท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะซึ่งกิจกรรมตรงนี้เราก็มีแดดแล้วก็อสมคะ ค่ะเรียนเชิญค่ะนะคะอยู่ค่ะอสมค่ะ
มือด้วยมือ
ต้นไม้แล้วก็ดูน้ำนะคะ ที่อยู่นะคะ ค่ะวันนี้เราก็เป็นวันดีนะคะเราคุณนะคะทางอชอาสาสมัครชุมชนนะคะของพัฒนาชุมชนอำเภอท่าม่วง
ตอนนี้น้องๆก็กระจายไปแต่ละจุดเกือบครบแล้วนะครับแต่
ค่ะก็ เดี๋ยวก็ขอบคุณที่เราร่วมกันค่ะ
5 นาทีเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมที่ 2 ต่อเนื่องกันนะครับดังนั้นน้องๆเดี๋ยวเบรกเสร็จปุ๊บ
โอเค
ไปตะกร้าก็ได้ค่ะต้นไม้ออกมาค่ะ
อ่า ครับ
นะครับเดี๋ยวไปถึงถนนแล้ว
ของสปนะคะแล้วก็